โอ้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 อัญญาเลยอัญญา ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง หนีไปไหนคะหนีไปไหนลูก อุ้ยมาแล้วตัวอะไรมา ตัวอะไร มา โอ้ยตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง ไหนนะโบตึงตึงกันนะ ยา อุ้ยอุ้ยเพลงจบแล้ว เต้นใหม่เร็วอัญญามา อ่ะเต้นเต้น ใครมาเต้นกับน้องเลย ไหนนี่ไงมาแล้วฉิกๆมาแล้ว มาแล้ว เพลงอะไรฟังสิ กรีดทำไมคะ โอ้โอเพลงหาย เพลงไปไหนคะ อุ้ย ไปเร็วอัญญาไปเต้นเลย เออไปเต้นเต้นกับพี่เอวาเลยไปเลย เออเออเออไปเต้นกับพี่เอวาเลยเออเออ อุ้ยเพลงอะไร ไอ้วะไอ้อัญญาอัญญาดูนี่อัญญา โอ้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  โอ้โอ้โอ้ อัญญาเลยอัญญา อ่ะเลยอัญญาเต้นกับพี่ไอวาก่อน โอ้โอ้โอ้ชนแล้วโอ้ชนแล้วชนชน อ่ะแล้วเต้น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  ไม่เป็นไรไอวาอ่ะเต้นเต้น อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุดเป็นไรคะเหนื่อยแล้วเหรอ เฮ้ย ของพี่เขาไม่เอา
ไม่มาสนตา
เฮ้ย ทำไมมีสองตาล่ะ <laughs> น้องตามสไปเดอร์แมนสองตาแล้วเนี่ย ทำไมพี่มีสองตาดูสิไอ้วะ อุ้ยอุ้ยเล่นเล่นมาเต้นกับน้องไป นี่อะไรเนี่ยเรา เวียนหัวแล้ว ไอ้วาหนีเลยไอ้วาหนีหนี จับจับเลยเหรอ หนีไปไหนคะหนีไปไหนลูก อุ้ยมาแล้วตัวอะไรมา ตัวอะไร ไหน โอ๊ยไม่ผลักน้องสิจับน้องสิ น้องพี่จับน้องสิ เอาไหมเอาไหมไหนจับน้องสิ ไหนอันยา อะไรจับจับเลยจับ นั่นน่ะสิ ไปเร็วไอ้มาวิ่งเราวิ่งไล่พี่แล้ว โอ้โอ้โอ้เอาวิ่งหนีเลยอุ้ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย อ่ะ